วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ หกห้าสามทับสอง หมู่ สิบห้า ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย ได้มีนโยบายขยายการจัดการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ร่วมกับโรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง เพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา ให้แก่นักเรียนในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย และพื้นที่ใกล้เคียง ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น อย่างต่อเนื่องและทั่วถึง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้มีมติความเห็นชอบ ให้เทศบาลเมืองหนองคาย จัดตั้งวิทยาลัยอาชีวศึกษา สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย โดยใช้พื้นที่ร่วมกับโรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง วิสัยทัศน์ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะวิชาชีพ ตามความต้องการของตลาดแรงงาน และให้บริการวิชาชีพสู่ชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียน ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ทักษะอาชีพดี มีจิตอาสา ปรัชญา วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม เลิศล้ำดนตรีและกีฬา พัฒนางานอาชีพสู่ชุมชน ผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย มีดังนี้ นายอรรถพร ภักดีสุจริต นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายวีรชัยโชค มงคลภูมิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายสายัณห์ ศรีหไตร รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย ว่าที่ร้อยตรีชัยชนะ แสนศักดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายกำพล เมืองโคตร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายสิริชัย โกวิทสิริกุล เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายมารุตพงศ์ กิจธนสาร เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย ผู้บริหารสถานศึกษา มีดังนี้ นางสาวรักชนก ภูที ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย นายทัศพล ลุศรีดา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นาง Potjanee ทิติธรกุล ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารทรัพยากร และฝ่ายแผนและความร่วมมือ ในการบริหารการจัดการศึกษา แบ่งเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ นางสาวพิสมัย บุญโสม หัวหน้าฝ่ายวิชาการ นางสาวหทัยทิพย์ เอกศาสตร์ หัวหน้าฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวเอวิตรา พรหมลุน หัวหน้าฝ่ายแผนและความร่วมมือ นายนพพร เบญพาด หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษา หลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย ได้เปิดหลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบ คือ การศึกษาในระบบ และการศึกษาในระบบทวิภาคี จัดหลักสูตรให้เป็นไปตามคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด ดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการท่องเที่ยว หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย ได้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และป้องกันการทุจริต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น จัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพแวดล้อม และห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้มีความเหมาะสม อำนวยความสะดวกต่อผู้เรียนได้อย่างเพียงพอ ส่งเสริมการจัดโครงการและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการส่งเสริมด้านวิชาการ โครงการค่ายคุณธรรมนำพาชีวิต โครงการศึกษาดูงานการเรียนรู้สู่โลกกว้าง กิจกรรมพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี สนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมและช่วยเหลือชุมชน โดยร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น และออกบริการประชาชนร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคาย ตามโครงการเทศบาลพบประชาชน ส่งเสริมอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการ วิทยาลัยได้จัดแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบของศูนย์บ่มเพาะอาชีพ ร้านเสริมสวย ร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ ห้องดนตรี เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการตามความถนัดและความสนใจ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ทั้งในภาครัฐและเอกชน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีการฝึกประสบการณ์ตรงตามสาขาวิชา เพื่อให้ผู้เรียนได้มีทักษะอาชีพและเกิดความมั่นใจ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานในอนาคตต่อไป จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการประยุกต์ใช้งานคอมพิวเตอร์เพื่องานธุรกิจระดับปวส ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ สิบสอง รางวัลชนะเลิศ การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับปวช ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ สิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันพิมพ์ไทยด้วยคอมพิวเตอร์ระดับปวช ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ สิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันการจัดทำและการนำเสนอรายการนำเที่ยวระดับปวช ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ สิบสอง รางวัลชนะเลิศ การประกวดถ่ายภาพภายใต้หัวข้อ คอนทัชที่ลงตัว และรางวัลชนะเลิศ การประกวดชุดรีไซเคิลในการแข่งขันทักษะวิชาการสันตพลนิทัศน์ หกสิบหก ณ วิทยาลัยสันตพล จังหวัดอุดรธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดการออกแบบบรรจุภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทย ภายใต้โครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชื่อผลงาน แชมพูมะเดื่อและสบู่มะเดื่อ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย รางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมพัฒนาครอบครัวคุณธรรมและจริยธรรมที่พึงประสงค์ หัวข้อ เรื่องดีๆที่หนองคายบ้านเรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันการผลิตสื่อคลิปสั้น โครงการส่งเสริมพัฒนาครอบครัวคุณธรรมและจริยธรรมที่พึงประสงค์ หัวข้อ เรื่องดีๆที่หนองคาย ปีที่สอง ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันประกอบและติดตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และรางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงเร็วระดับปวช ในการแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดเชียงราย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันการแก้ปัญหาโจทย์ทางการเงินและบัญชีระดับปวส รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันพิมพ์ไทยด้วยคอมพิวเตอร์ระดับปวช และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับปวช ในการแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดเชียงราย รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันโปรแกรมสำนักงาน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันประกวดร้องเพลง ในการแข่งขันทักษะวิชาการสันตพลนิทัศน์ หกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยสันตพล จังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัล การนำเสนอนวัตกรรมป้องกันการทุจริตระดับดีเด่น ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชน สู่การสร้างนวัตกรรมป้องกันการทุจริต จังหวัดหนองคาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยอาชีวศึกษา เทศบาลเมืองหนองคาย ที่แห่งนี้ยังคงทำหน้าที่บ่มเพาะ พัฒนาเยาวชน ให้มีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดี ที่ทำประโยชน์ต่อสังคมไทยสืบไป